ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับเราวันนี้ แถมฟรี ประกันรถหายและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนานหนึ่งปี วงเงินคุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สามรุ่นใหม่ นั่นก็คือ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor และ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนชื่อดังอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น นิตยสารยังแมชชีน ได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ จากการตรวจพบข้อมูลล่าสุดว่า Honda นั้นกำลังพัฒนาเครื่องยนต์สี่สูบเรียงบล็อกใหม่ ที่อาจจะเป็นการลงทุนผลิตในประเทศจีนที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ สำหรับภาพที่ทุกท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ มันคือภาพ ซี จี หรือภาพจากคอมพิวเตอร์กราฟิก ที่ยังแมชชีนได้มีการ render ขึ้นมาใหม่ โดยใช้พื้นฐานโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของรุ่น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ Neo Sport Cafe มาเป็นต้นแบบในการออกแบบให้ได้ชมกัน ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใดนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางว่าถ้า Honda จะเปิดตัว สาม รุ่นใหม่ในคลาส สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ที่ญี่ปุ่น มันจะมีหน้าตาประมาณนี้หรือไม่ ทุกคนคงจำกันได้นะครับว่า Honda ได้มีการยกเลิกการผลิต ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ และ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ปรากฏว่าแฟนคลับ Honda ที่ญี่ปุ่น รู้สึกผิดหวังไปตามๆกัน เพราะว่าทุกคนอยากให้ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ มีการพัฒนาต่อเนื่อง ประจวบกับการที่คาวาซากินั้นได้มีการเปิดตัว Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เข้าสู่ตลาด และก็มีการวิเคราะห์ว่า คาวาซากินั้นอาจจะมี แซด สี่ร้อย อาร์ เอส สี่สูบเรียงออกมาอีกหนึ่งรุ่น ขายควบคู่ไปกับ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ก็ยิ่งทำให้แฟนคลับ Honda ในญี่ปุ่น มีการเรียกร้อง ขอให้ Honda มีการพัฒนาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในแบบ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี มาถึงตรงนี้นิตยสารยังแมชชีนได้มีการวิเคราะห์ว่า Honda นั้นได้มีการขยายการลงทุนไปที่ประเทศจีน โดยจะมีการพัฒนาเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี บล็อกใหม่ มีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ Honda นั้นจะพัฒนาออกมาเป็น สาม รุ่น สาม เวอร์ชั่น ให้ได้เลือกใช้กัน สำหรับภาพ ซี บี อาร์ สี่ร้อย ดับเบิล อาร์ ที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ สังเกตดูก็จะเห็นว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ ซี บี อาร์ หกร้อย ดับเบิล อาร์ แต่อยู่ในโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นั่นเองครับ จะว่าไปแล้วถ้า Honda จะนำเครื่องยนต์ของ หกร้อยห้าสิบ ซีรีส์ที่มีการผลิตในเมืองไทย ไปทำการลดปริมาตรลงเหลือ สี่ร้อย ซีซี ออกขายในญี่ปุ่น ก็สามารถทำได้ทันทีครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ประการใด แต่เนื่องจากว่ามีกระแสข่าว ว่าจะมีการนำเครื่องยนต์จากจีนเข้าสู่ญี่ปุ่น ตรงนี้ต้องมีการติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น และคนไทยจะมีโอกาสได้ใช้มันหรือไม่ โดยเฉพาะตัว ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ และ ซี บี สี่ร้อย Super Bodor แอบมีความคาดหวังลึกๆอยู่ในใจครับว่า ถ้า Honda จะพัฒนาเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ Super โฟร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ Super Bodor รวมถึง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ รุ่นใหม่ มันจะเป็นไปได้หรือไม่ ต้องบอกเลยครับว่าน่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
เดินเข้าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศกว่า สามพัน ร้านค้า ถามหาสินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ Summit Capital Leasing ได้เลย